ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับบาร์บารีเอ็กอีกครั้งนึงนะคะ วันนี้มากันแบบหน้าสด ยังไม่ได้ลงกันแดดเลยค่ะ เพราะวันนี้เราจะมารีวิวนะคะ ของที่ดังมากในต่อต่อ TikTok นั่นเองนะคะ จากแบรนด์ korich นั่นเองนะคะ ซึ่งดิฉันเนี่ยซื้อของเขามาหลายตัวนะคะ แล้วก็ชื่นชอบหลายตัวไม่ว่าจะเป็นครีมรักแร้นะคะ คือต้องซื้อติดบ้านไว้เลย เพราะว่าช่วยลดกลิ่นเต่าได้ดีมากนะคะ แล้วก็ยาสระผมด้วยนะคะ แล้วก็มีเหมือนแบบเซรั่มบำรุงผมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนในเรื่องกันแดดเคยใช้แค่รุ่นเดียวก็คือรุ่นสีฟ้าก็ถือว่าโอเคนะคะ อันเนี้ยที่จะมารีวิวเนี่ยผมซื้อมานานแล้ว ในราคาตอนนั้น flash sale ยี่สิบแปด บาท ดิฉันได้มา ยี่สิบแปด บาท ถูกมาก แบรนด์เอาอะไรคะ ใครเอาสังคมหรือไงคะ ก็วันนี้จะมารีวิวนี่ค่ะ ชิง อันนี้เลยนะคะคือ korich นะคะ Mousse Premium Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ ถึง สาม บวกด้วยกัน ได้มาในราคา ยี่สิบเอ็ด บาทเท่านั้นนะคะ ก็คือเป็นแบบ packaging แพ็กเกจใจแบบว่าสมัยก่อนนิดนึงนะ เป็นกระปุกนะคะ ทาหน้าก่อนออกแดด สิบห้า นาทีนะคะ เขาบอกว่าตรงนี้นะคะอืมเขาไม่ได้บอกอะไรเลย เขาช่วย เอ่อ เขา เขาบอกว่าช่วยปกปิดรอยด่างดำรอยสิวรอยฝ้ารอยกระและรอยหมองคล้ำต่างๆบนใบหน้า และช่วยปรับสีผิวหน้าให้เรียบเนียนขึ้นและเป็นธรรมชาตินะคะ ดิฉันใช้ปลายใช้ไปประมาณสามหน้าได้ แล้วก็ซื้อมานานแล้วเป็นแบบสองเดือน แล้วก็ยังไม่มารีวิวอีกสักทีนะ คือจริงๆอ่ะอย่าเรียกว่าไม่มารีวิว คืออัดคลิปไปแล้ว แต่ว่าอะไร คลิปมันพัง <laughs> คลิปมันไม่มีเสียงเลยต้องอัดใหม่นะจ๊ะ วันนี้ก็ได้ไล่เรื่องงานแรมเยียวนะคะ ก็มานะจ๊ะ ก็เป็นกระปุกแบบนี้นะ อ๋อ แกะยากแกะเย็น แล้วแม่มันแกะยากจังล่ะ ทั้งทั้ง คือด้านในก็จะเป็นสีแดงแบบนี้ ซึ่งทางแบรนด์เขาน่าจะชอบสีแดงนะคะ เขาแบบว่าเหมือนแบบสีน้ำโชคเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นกระปุกแบบ ห้า กรัมเท่านั้นนะจ๊ะ แต่ว่าเฮ้ยใช้ได้นานนะ อ่ะ แล้วก็เนื้อจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นมูสมูสอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์แป้งทิ้นสมัยเมื่อสิบปีก่อนอ่ะเธอ ประมาณนั้นแหละ อ่ะ ซูมให้หน้า ให้ดูหน้าก่อนนะคะ ซึ่งหน้าเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะคะ ไม่มีกันแดด ไม่มีอะไรเลย มีแต่ครีมบำรุงนะคะ แล้วก็จะมีร่องรอยราคีบนหน้าเนี่ยก็จะมีอะไรคะ รอยสิว รอยกระ รอยคล้ำใต้ตาที่หนักหน่วง แต่จริงๆอ่ะ ลองใช้ตัวนี้ไปแล้วมันตามคำเคลมเขาอ่ะบอกว่า เอ่อ ปกแบบว่าปกปิดรอยดำรอยแดงอะไรอย่างเงี้ย รอยสิว มันไม่ถึงขนาดนั้นนะเธอ มัน มันไม่ได้อะนะ อ่ะ เราก็ต้องพูดตามความจริงอะนะคะ เขาจะบอกว่าเป็นแบบเป็นมูส sunscreen แล้วก็มันจะแบบเนื้อเป็นแป้งไปเลย ซึ่งจะบอกว่าใช้แต่น้อย อย่าใช้เยอะ อย่าใช้เหมือนแบบไอ้ตัวพวกเนี้ยใช้แบบสองข้อนิ้วไม่ได้นะคะ เออ แต่วันนี้เราปั๊มอยู่บ้านใช่ป่ะ มันก็จะใช้แบบเบาๆพออะไรเงี้ย แต่ปกติก็ไม่ได้ไปไหน เราก็อยู่บ้านตลอดนะ อ่ะ เดี๋ยวจะลงให้ดูประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ ค่อยๆเกลี่ยไปก่อนนะ เนี่ย ลงแบบบางๆเบาๆมันก็จะได้เป็นความแบบบางๆเบาๆเนี่ยเห็นปะ เนี่ยแค่เนี้ย <laughs> ถ้าลงบางๆเบาๆมันจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ คือตัวเนี้ยเท่าที่ปาล์มลองใช้นะ เธออย่าโคมโครมค่ะ เธออย่าลงแบบโคมโครม เพราะว่า มันจะเป็นคราบเป็นขุยได้ค่ะ มันไม่เหมือนกันแดดพวกแบบเนื้อเจลแบบเนื้อไฮบริดเนื้ออะไรอย่างงี้พวกนั้นมันมันจะยากมากในการเป็นแบบคราบขุยแต่เนี้ยมันจะมีอารมณ์เหมือนแบบผสมแบบส่วนผสมของการเป็นเม็ดสีเป็นรองพื้นอะไรลงไปฉะนั้น เธอจ๋าก็คือต้องระวังนะคะเนี่ยเห็นปะก็จะใช้วิธีการแบบค่อยๆเกลี่ยๆตบๆไปเห็นปะพอไปครึ่งหน้าแล้วก็จะเห็นว่าฝั่งเนี้ยมันจะดูแบบโหยๆอยู่ฝั่งนี้ก็จะมีความ หน้าดีขึ้นนะหน้าดีขึ้นแต่ทางถามถึงความแบบปกปิดไหมก็ไม่เห็นปะมันก็ยังแบบยังเห็นอยู่ไอ้รอยดำรอยแดงนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันก็ยังพอแบบพรางไปได้นะคะแต่ว่ารอยสิวจะจัดคือปาไม่มีแบบรอยสิวชัดเจนเงี้ยมันก็เลยอาจจะยังไม่เห็นขนาดนั้นแต่ว่าให้ดู finish ว่าผิวสวยนะแต่ว่าให้ลงค่อยๆลงอย่าลงโคมๆค่ะแล้วก็ค่อยๆเหมือนแบบตบๆเกลี่ยเกลี่ยไปเท่านั้นนะคะ คือคราวที่แล้วนั้นที่ฉันลงโคมเลยจะเป็นไงเป็นคราบ นะคะ อันเนี้ยต้องบอกว่า เราก็ไม่รู้หรอกประสิทธิภาพของการแบบเป็นกันแดดมันจะค่าขนาดไหนอ่ะเออปะไม่ได้มีเครื่องวัดว่าเออเขาจะให้ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกจริงหรือไม่อะไรยังไงนะคะแต่เท่าที่ลองใช้ก็ถือว่าออกไปข้างนอกค่ะผิวหน้าไม่ได้ดำขึ้นนะคะเอออะไรเงี้ยแล้วก็มองว่าคุณอุ๋มอะค่ะเจ้าของแบรนด์ Korich น่ะเขาก็น่าจะซื่อสัตย์กับเออเขาเรียกว่าไงอะลูกค้านะเออไม่งั้นเขาคงอยู่ไม่ได้มาหลายปีหรอกนะใน TikTok อะแล้วก็ก่อนจะ TikTok เขาเลยก็ต้องมีแอปฟ้าก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยดิฉันก็ค่อยๆลงไปแล้วก็ค่อยๆแบบตบตบตบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปกติเนี่ยเป็นคนลงกันแดดแบบ จวดๆใหญ่ๆยิ่งใหญ่แบบสองข้อนิ้ว สามข้อนิ้วแปดข้อนิ้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาลงแบบเนี้ยมันก็จะไม่ค่อยชินเท่าไหร่แต่เนื่องจากว่าตัวนี้มันมี pigment สีไงฉะนั้นเราก็ ค่อยๆลงไปนะจู วันนี้นะคือวันที่สี่มีนาคมนะคะที่มาอัดเนี่ยนะคะ ข่าวที่ดังที่สุดนะตอนนี้คือเรื่องของคุณลำไยไหทองคำค่ะ ซึ่งเราอะนะ ไม่ได้สนใจอะไรเลย คือ ก็เห็นอีซอนะมันเล่นข่าวตั้งแต่เมื่อวานก็คือวันที่สามอะไรเงี้ยก็ น้องลำไยเขาก็มาแบบว่าเออเขาเลิกกับแฟนไม่มีมือที่สามด้วยนี่แล้วคนที่เป็นแฟนเก่าของคุณแดนเซอร์เขาก็แบบ ไปเหมือนแบบ repost แชร์ว่าเออไม่มีมือที่สามเรียนโนนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบมีเรื่องเงินเข้าไปด้วยว่าเออจ่ายเงินแล้วต้องจบสิแต่ว่าไม่จบไม่รู้ว่าในความเป็นกฎเป็นกฎหมายอะไรเงี้ยมันจะขนาดไหนนะคือเหมือนแบบถ้าคุณได้รับเงินไปแล้ว แล้ว ต้องจบแล้วไม่จบจะเกิดอะไรขึ้นคุณจะต้องเสียค่าปรับไหมนู่นนี่นู่นคือปาล์มไม่ได้ตามไม่ได้อ่านตามคือเหมือนแบบ มันเด้งมาในฟีด Facebook แล้วก็อ่า X นะคะก็พออ่านแบบจับใจความนิดนิดหน่อยๆคืออยากให้เพจที่เขาสรุปอ่า ลงอ่ะ ที่เขาสรุปอ่ะเขาชอบสรุปอ่ะลงสรุปให้หน่อยอยากรู้ว่าเรื่องราวมันเป็นมาจะไดอะไรเงี้ยเพราะว่าตามเราก็ไม่ค่อยเข้าใจอะไรเงี้ยนะคะแต่ถ้ามันมีเรื่องเงินแล้วเราต้องจบเราต้องจบปะวะ สมมติมีคนแบบ อยากได้พี่หมีเป็นผัวอะไรเงี้ยแล้วให้เราแบบว่า สองล้าน เอาจริงเนี่ยนะเราก็พูดเล่นกันได้ว่าเออให้สองล้านเอาไปสี่ผัวฉัน แต่ความจริงอ่ะเธอเธอว่าไหมว่าความเจ็บช้ำน้ำใจความแค้นอ่ะนะ มันจะต้องมีปะ มันจะต้องแบบ มาแย่งผัวกูสองล้านมันก็ไม่พอหรือเปล่า ดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ายังไม่มีคนมามายื่นข้อเสนอว่าเอาไปสองล้านแล้วยกพี่หมีให้ฉัน ถ้าเอาสองล้านแล้วยกพี่หมีให้ก็เท่ากับว่าฉันจะได้บ้านใหม่อีกบ้านหนึ่งมันก็คุ้มนะ <laughs> เราก็อาจจะเสียพี่หมีไปแต่ว่าตอนนั้นพี่หมีอาจจะไม่ได้รักเราแล้วถ้าว่าถ้าว่ามีคนมาแบบว่าเอาไปสองล้านสี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เนี่ยเธอฉันตบดีๆแล้วนะแต่มันก็ เป็นคราบอะ เห็นปะมันเป็นแบบกระดำกระด่างคำคาบอะ ฉันไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่า เธออย่ามาแบบว่าก็เกลี่ยดีๆมึงต้องเกลี่ยยังไงถึงจะไม่เป็นคราบแบบนี้มึงต้องเกลี่ยยังไง อีพวกแบบ ชอบให้เหมือนว่าเกลี่ยดีๆอะไรอย่างเงี้ยต้องเกลี่ยยังไง อ๋อนี่ฉันก็กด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 แล้ว เป็นว่าแบบไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่นะ หรือว่าเราจะต้อง เพิ่มเติมลงไปอีกนิดนึง สักนิดสักหน่อยให้มันแบบปกปิดขึ้นหรือไงแต่ฉันว่ามันก็คงไม่ได้ผลนะเธอมันแบบกระดำกระด่างไปแล้วอะ เราว่าอุปกรณ์ธรรมชาติที่ดีที่สุดในการลงรองพื้นคือมือแต่ถ้ามือแล้วยังไม่รอดเนี่ย ก็ไม่รู้ยังไงอะเนาะซึ่งปามันลง skincare ไปประมาณสองชั่วโมงแล้วล่ะค่ะ เธออย่ามาแบบอ้างว่าเธอลง skincare แบบแห้งดีแล้วหรือยังถ้ากูลงไปสองชั่วโมงแล้วมันยังไม่แห้งคืออะไร เออเอาเป็นว่าเนี่ยเดี๋ยวปามาดูอีกทีนะแต่ว่าก็ต้องให้ดูก่อนว่ามันเป็นแบบนี้นะคะมันเป็นแบบ คาบๆอะเธอ เซ็งอะว่าจะรีวิวอย่างอื่นต่อก็คงรีวิวไม่ได้ เซ็งฉันไปตามเรื่องลำไยไหทองคำก่อนกันแล้วกันนะคะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะช่วงเย็นๆว่าเออมันจะเป็นยังไงนะคะเย็นกว่านี้ก็น่าจะประมาณแบบ สักห้าหกโมงทุ่มหนึ่งสองทุ่มอะไรอย่างเงี้ยลองดูก่อนนะแล้วแต่ว่ารู้สึกเนี่ยหน้าขาวคอ หน้าคนละสี <laughs> หวังว่ามันจะ ออกซิไดซ์จางลงนะ เดี๋ยวไปตามเรื่องลำไยไหทองคำก่อนแล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งตอนแบบค่ำๆสองสามทุ่มนะจ๊ะ โอเคทุกคนตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มสิบแปดนาทีนะคะ ทุกคนก็ เราอยู่กับหน้านี้มาตั้งแต่ช่วงประมาณบ่ายโมงเนาะจนถึงประมาณนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวให้ดูหน้าเนาะหลังจากที่เราใช้ korich Mousse Premium Sunscreen ไปแล้วนะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ต้องบอกว่าหน้าแบบกระดำกระด่างเนี่ยไม่รู้ดิหน้ามันแบบไม่ drop ลงเลยอ่ะใครที่ชอบหน้าขาวๆวอกๆอะไรเงี้ยน่าจะชอบอ่ะเพราะว่าดูดิหน้ามันไม่ drop ลงเลย ซึ่งแบบปรบมือให้นะคะ แล้วก็แต่ว่าในส่วนของความกระดำกระด่าง ในส่วนของความแบบว่าเป็นด่างๆเป็นดวงๆอ่ะแกดูดิ แบบ มันไม่หายเลยแล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ยคือมันแบบ เรียกว่ามันจะเป็นคราบตั้งแต่ตอนที่ทาเลยแหละมันไม่ เราเรียกแบบนี้ว่าอะไรอะความกระดำกระด่างแบบเนี้ยเราไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรแต่ถามว่าเออมันคงจะเป็นคราบแหละอย่างเงี้ยแล้วก็ดูใต้ตาก็มีการตกร่องอะนะคะ เนี่ยตกร่องแล้วมันดูแบบ มันดูไม่เรียบเนียนอะเอาจริงคือเวลาดูไลฟ์ของน้องที่เขาขายแบรนด์อะนะคือเขาก็จะปาดให้ดูที่หน้าท้องใช่ปะเอ้ยหน้าท้องว่ะท้องเขาเรียกว่าอะไรท้องแขนซึ่งเอาจริงท้องแขนนี่นะมันเรียบเนียนมากเดี๋ยวเธอดูเนี้ยนี่นะแล้วปาดปาดโง่ๆยังไงก็ ก็ได้ความเนียนอยู่ดีเห็นปะ แต่พอมาปาดที่หน้าเราอ่ะมันไม่ได้ความเนียนแบบนั้นนะเธอดูหน้ากระดำกระด่าง มีความตกร่องคือมันเป็นกันแดดแหละแต่ว่าเนี่ยเนียนมากท้องแขนเนียนมากต้องสำหรับคนที่หน้ามันเนียนอยู่แล้วแต่ในส่วนของเราหน้าไม่ได้เนียนหน้ามันไม่ได้ดีนะมันไปไม่ไหวนะคะทุกคน คือก็ไม่ได้ชอบอ่ะเออแต่มารีวิวให้ดูเผื่อบางคนที่มาดูรีวิวปั๊มแล้วแบบเฮ้ยพี่หนูใช้ดีก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคือแต่ในส่วนของเรานั้นแบบ เราใช้มาแบบ สามสี่ หน้าแล้วรู้สึกว่า มันไปกับเราไม่ได้ เราแยกทางกันเถอะนะเพราะว่า <laughs> ไม่รอดไม่รอดเลยสำหรับตัวนี้อะไรเงี้ยแต่แม่ปาล์มอาจจะชอบก็ได้นะคือเขาแบบชอบความเป็นเนื้อมูสมูสอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวปาล์มแบบ มันบ่ได้เลย อ่ะแต่ถ้าใครชอบงานขาวๆวอกๆจัดเลยเพราะว่าขาววอกจริง เออดีนะเนื้อมันนุ่มจริงนะเนื้อแบบเวลามันปาดเนี่ยลงที่ผิวตรงเนี้ย มันนุ่มมันเด้งมันนุ่มเห็นปะนี่นี่เนี่ยปาดยังไงก็ได้เนี่ยตรงท้องแขนเนี่ยเออปาดยังไงก็ได้มึงปาดสิบรอบสิบห้ารอบยี่สิบรอบ ก็ไม่เป็นอะไรแต่ถ้ามึงมาปาดที่หน้าปุ๊บเป็นหาเลยก็ไม่รู้นะคะโดยรวมก็ไม่ได้ชอบแต่ว่าเผื่อมีคนชอบ ก็ลองดูอันนี้รีวิวให้ดูจากจิตใจจากใจจากก้นบึ้งไม่รู้แบรนด์จะมาแบบว่า ด่าไหมหรือว่าแบรนด์จะมาแบบเออฟ้องไหมคือ อันนี้เรามารีวิวจริง ๆนะคะ คุณเจ้าของแบรนด์เราเชื่อว่าเขาก็อาจจะเอาไปปรับปรุงในอนาคตข้างหน้า แต่มันถูกมากค่ะยี่แปดบาทเองที่ได้มาก็เลยแบบมันก็เลยไม่ซีเรียสอะไร อาจจะส่งต่อให้น้องๆเพื่อนๆในแฟนเพจอะไรอย่างเงี้ยเผื่อแบบเขาใช้แล้วเขาแบบเฮ้ยดูรีวิวพี่ปามแล้วแบบเห็นไม่เห็นบอกว่าเออโอเคเลย พอใช้กับหน้าหนูทำไมมันเนียนจัง คือรองพื้น skincare เนี่ยเขามีสูตรเดียวเนาะแต่ว่าเคยบอกแล้วว่าหน้าคนนั้นไซส์นะคะ มีเป็นล้านล้านสูตร ผิวมัน ผิวแห้ง ผิวผสม ผิวขาดน้ำผิวแห้ง T-zone ผิวแห้ง U-zone ผิวแห้งด้วยผิวมันด้วยอะไรเงี้ยมันเยอะแยะไปหมด ฉะนั้นรองพื้นกันแดดเนี่ยมันมีแค่สูตรเดียว มันเอาหน้าเราทุกคนไม่ได้หรอกค่ะ มันไม่อยู่ มันจะต้องมีหน้าบางคนที่ไม่ผ่าน และหน้าบางคนที่ใช้แล้วดีนะคะ โอเค ไปแล้วดีกว่า เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปทำงานต่อ ฝากกดไลค์กดแชร์มาด้วยตามบันโซเชียลมีเดียด้านหนึ่งค่ะ รีวิวจ้า by บน Twitter หรือ ไอ จี ไอบันนะคะใครที่ยังไม่กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ด้วย ไม่งั้นจะผ่านของถูกและดีราคาหลักสิบหลักร้อยต้นๆ ไม่เกินสามร้อยไม่เกินห้าร้อยแน่นอนนะคะ ใครใจดีจะโดน donate ให้ปามกดปุ่ม Super Thanks ได้เลย ตรงนั้นจะเป็นรายได้เช่นกัน สแกน คิว อาร์ code มาก็ได้นะคะ หรือจะดูโฆษณาทุกชิ้นได้ไม่เกิดสคริปต์นะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นรายได้เช่นกัน และกลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.